สวัสดีครับพบก็บผมนะครับเบยบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับทักทายทุกคนนะครับยังเย็นแบบนี้นะครับตอนนี้ดวงตะวันก็กําลังจะตกดินนะครับใกล้จะมืดแล้วแต่ตอนนี้คือยังมีแสงอยู่นะครับคลิปนี้แมงกกี่ก็จะมากินผลไม้ก็จะมีมะละกอกับพุทรานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมากินผลไม้ที่มีรสชาติหวานน้อยกันนะครับ อเราเจอเจ้าหมอมด้วยนะทุกคนนะครับเจ้าหมอมอยู่ใกล้ๆนะครับนะครับมากอกอกันนี่เลยพุทราพุทรามีแบบทั้งยังไม่สุกกับสุกแล้วแต่มันก็กินได้หมดแหละอันนี้แบบแก่เลยนะแบบไม่ใช่อร่อยกว่า นี้มันจะแบบเนี่ยเคี่ยวไปมันจะไม่กรอบแล้วก็เปรี้ยวไหมก็มีนิดหน่อยครับไม่ถึงกับเปรี้ยวมากจะบางลูกก็ใหญ่นะบางลูกก็เล็กอืม เยี่ยมเยี่ยมทุกคนรสชาติดีครับกินสุกบ้างกินแบบกรอบอบ้างอันนี้แม่ไปเก็บมานะส่วนมะละกอเนี่ยต้นหน้าบ้าน ที่เราเกินพู้ซาก่อนเน่ะมันกินง่ายไอันนี้ต้องปอกอันนี้ไม่ต้องปอกกินได้เลยจะได้นะบ้านผมไม่มีแบบมะพร้าวที่มันแก่แล้วนะงั้นผมจะขึ้นกินทุกวันเลยนะครับตอนนี้มะพร้าวมันเพิ่งจะแม่มาปลูกไว้มันยังโตไม่มากเลยอีกหลายปีครับถึงจะมีลูก มาคราวนี้เรามากินนี่เลยครับมะระก,กอนะครับมาทุกคนผ่านะผ่าคลิปนี้จบนะครับคลิปต่อไปนะครับเอซี F C จะได้ฟังเรื่องผีนะครับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แมงกะวี่เจอนะครับนีโโ่โอ้เม็ด จะประควนเอ้เม็ดโคดเยอะเลยนะครับเม็ดเยอะมากมเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการผ่านะครับลูกเดียวเม็ดเป็นร้อยอ่ะทุกคนเม็ดเป็น,น,น,นร้อยแต่มะละกอน่าจะเป็นยาระบายอ่อนๆน,นะฮะแต่ผมกินส้มโอแล้วผมเข้าห้องน้ำเลยแหละนะครับ ก็เลยเข็ดครับก็เลยไม่ค่อยอยากกินสมโมเท่าไหร่แต่มันอร่อยอยูอ่เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกออกนะครับกินได้สองแบบนะครับก็คือว่าช้อนตักก็ได้หรือจะเนี่ยปอกเปลอบเบือกออกแล้วก็กินเลยก็ได้ครับถ้าอย่างนี้เรามันก็จะได้เนื้อมะละกอที่เยอะอยู่นะครับ ได้แล้วกินสดไปเลยืนี่คือเคล็ดลับความผอมตอนเย็นคุณงดกินข้าวได้ไหมล่ะถ้าคุณงดหมูกระทะงดอาหารช่วงเย็นได้คุณก็สามารถทำอย่างผมได้ ถามแรกๆอยู่ท้องไหมไม่อยู่อ่ะนะครับมันต้องฝึกไปเรื่อยๆครับนะคือมันต้องกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยหิวนะครับแต่ถ้าใครเคยกินข้าวมื้อเย็นเยอะๆอาหารมื้อเย็นแบบสุดพิเศษเข้าร้านอาหารอย่างเงี้ยมันทำยากอยู่นะมันห้ามใจยากมาก แต่ก่อนผมก็เคยกระบาแตกนะครับก็เพราะการกินนี่แหละพอกินสักพัก้มันติดใจมันอร่อยอะก็ไม่สนแล้วอ้วนก็อ้วนช่วงนั้นะนะแต่ตอนนี้สนใจแล้วครับไม่กลับไปอ้วนแล้ว เดียมห้องน้ำแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับอเอฟซี FC ชื่อไหมครับทุกวันนี้ผมจะเป็นมังสวิรัตอยู่แล้วนะมังสวิรัตนี่แทบจะไม่กินเนื้อผกักไ้แทบจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะกินแค่ปลานะไก่แล้วนานครั้างในช่วงเนี้ยหมูแทบไม่ไมค่อยจะกินเลย แม่ก็ทาอยู่นะแกงหมูหรือผัดหมูผมไม่ค่อยได้กินมันเป็นน้ํามันเนื้อสัตว์ที่มีมันเยอะอะมันมันเราก็ได้ไขมันจากเนื้อสัตว์มานั่นแหละถามได้กินพวกเนี้ยมีไขมันไหมนอกจากความหวานแล้วให้เป็นไขมันแต่มันหวานน้อยอ่ะ สาระหวานนิดเดียวครับแล้วมันจะมีเปรี้ยวมาด้วยเอฟซีลองดาวครับผมจะเข้าห้องน้ำไหมจะรอดไปเนะี่ยเดี๋ยวลองดูแต่ส้มโอเนี่ผมผมไม่เอาแล้วเข็ เข้าห้องน้ำสองสามรอบผมกินส้มโอถ่ายจนท้องผมจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ผมอาบน้ําแล้วนะผมจริงอาบน้ําก่อนครับวันนี้อาบไปหัววันครับสี่โมงเย็นไม่สนนะเมื่อคืนอาบสองทุ่มโอ้โหแทบแทบร้องอ่ะมันเย็นนะน้ำในองค์เย็นมากมากินแล้วอยา่าอย่าก,กินให้มันเหลือโซโลไปเลย ของดีนะครับเนี่ยมะละกอเนี <t> <ga> ah, ่ยของดีจ้าทุกคนดูอิ่มกินไหมน้ามกินไหมกินอ่ะ นมก้วะใช่ไหมอือ่มากวะ หมดหนึ่งลูกเลยนะนะครับแล้วผมะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยกินอันนี้ผมไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับก็ก่อนนอนก็จะแปลงฟันแล้วนะครับดูดีนะอันนี้บาง,บางลูกก็เน่านะ อ,อุตาบางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็ฝาดนะครับกินดีๆภาคอิตาเรียกบักรทันใช่ไหมบักทันภาคกลางไปมีงงนะไรอะไรคือทันทันไม่นะผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน kau bak โอเคครับทุกคนแค่นี้ผมก็อิ่มแล้วครับตอนเช้ากินข้าวข่าวนะครับตอนกลางวันห่งข้าวกล้องกินนะครับแส่สุขภาพแขนผมเล็กลงเยอะนะครับตัวด้วยคอหน้าเนื้ลดเล็กลงหมดนะครับ โอเคทุกคนพอ,อละเดี๋ยวจากนี้อาจจะรู้ผลว่าจะเข้าห้องน้ำหรือไม่เข้าเดี๋ยวรู้นะครับก็สําหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ